ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ หนุ่มเรดนนท์นะครับ หนุ่มเรดนนท์ชื่อจริงว่าคุณธันย์ฐวุฒิ ทวีวโรดมกุลนะครับ อยู่กับเราในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เชิญคุณหนุ่มเรดนนท์มาเพราะว่าได้ข่าวคราวมาว่า ได้รับอภัยโทษนะครับ ออกมาจากเรือนจำคดีคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ใช่ไหมฮะมีหลายเรื่องที่อยากถามถึงก่อนอื่นถามก่อนตอนนั้นเข้าไปอยู่ในคุกนี่กี่ปีฮะ
สามปีสามเดือนกับห้าวัน
สามปีสามเดือนห้าวันตอนแรกเนี่ยพยายามสู้คดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว ในที่สุดผ่านไปนานเท่าไหร่ถึงเลือกที่จะขออภัยโทษแทน
ผ่านไปเกือบสองปีตรงนั้นเป็นช่วงช่วงที่ตัดสินใจคือช่วงที่อากงเสียชีวิตในคุกนะครับเอ้ยอากงเอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะคืออากงเนี่ยยื่นยื่นประกันโดยมีนักวิชาการทั่วประเทศร่วมลงชื่อกันแล้วก็พร้อมกับเงินสดจำนวนหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีความหวังว่าถ้าอากงได้เนี่ยแสดงว่าผมก็มีหวังปรากฏว่าอากงเขาไม่ได้
อืม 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 อืม
เพื่อไม่ได้ปุ๊บผมกับอากงก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่สู้คดีแล้วเพราะว่าสู้ไปก็ประกันตัวไม่ได้
อืม
ครับนั่นคือจุดตัดสินใจครับ
คือมันไม่มีทางเลือกอื่นนะนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขออภัยโทษคราวนี้ได้รับอภัยโทษเสร็จเนี่ย ตอนนี้ก็ออกมานะครับ สรุปแล้วเนี่ยทางเดียวที่จะสู้คดีแบบนี้เนี่ย คือก็ต้องเหมือนกับว่ายอมความแล้วก็ โดยที่ผิดไม่ผิดอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่ายอมความไปเพื่อที่จะขออภัยโทษมันมันเหลือถ้าเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่เหรอในการสู้คดี
ผมว่าผมผมเข้าใจว่าคือทางทางเดียวจริงๆเวลานี้
อืม
ครับ
ที่อยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ยังมีกี่คนนะ
ที่ตอนคือถ้าพูดถึงคดีหมิ่นนะครับตอนนี้ยังยังเหลือที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงก็คือคุณดาตอบิโด
อืม
แล้วก็อีกที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็มีอยู่สี่คนนะครับมีพี่สมยศสมยศปรึกษาเกษมสุขอาจารย์สุรชัยซึ่งรายนี้ก็ขอพระอภัยโทษไปพร้อมผม
ขอแล้วนะฮะ
ขอแล้วครับแล้วก็มีอีกสองคนที่สู้คดีคือยุทธภูมิมัดนอกที่ ที่พี่ชายแจ้งจับ นะครับแล้วก็คนสุดท้ายคือเอกชัยหงส์กังวานเป็นคดีเกี่ยวกับซีดี
อืม ครับ
ครับ
อออกมาแล้วตอนนี้เนี่ย เริ่มใช้ชีวิตปกติ ที่กลับสู่ภาวะปกติจริงๆแล้วหรือยัง
เกือบแล้วครับ <laughs> คือตอนนี้ยังยังไม่ค่อยจะชินกับข้างนอกสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบเดือนนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออได้ปรับตัวอะไรไปบ้างแล้ว
ฮะ
ครับ
จะจะทำมาหากินยังไงฮะเนี่ย
ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะใช้อาชีพเดิมเพราะว่าไม่มีเงินทุนอะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ก็คือออกไปเหมือนกับหมดหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่
อืม หนุ่มและนนท์ทำทำอะไรฮะประกอบอาชีพอะไร
ก็ต้อง ผมผมเดิมมีบริษัทเล็กๆทำงานอยู่กับบ้านเพื่อเลี้ยงลูกนะฮะก็เป็นบริษัทรับออกแบบเว็บพัฒนาเว็บไซต์
อ๋อเป็น
ฮะ
webmaster
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้งานเดิมยังทำต่อได้ไหมมันน่าจะมีการน่าจะพอหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้หรือเปล่า
คือวันนี้คือสามปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็หายหมดฮะไม่มีหนำซ้ำเนี่ยคือคือที่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือลูกค้าก็ต่อว่ามา ว่าหายไปไหนฮะเพราะจริงๆพวกพวกเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องต่ออายุแล้วก็ maintain อยู่เรื่อยๆ
ใช่ งานต่อเนื่อง
ใช่ครับเมื่อหายไปปุ๊บวันนี้ผมไปเปิดดูอีเมลเก่าๆที่ที่ที่เป็นอีเมลของตัวเองเนี่ยก็มีด่าเข้ามา
อืม อืม
ว่าหายไปไหนติดต่อไม่ได้เว็บแล้วแล้วส่วนใหญ่เว็บทั้งหมดเนี่ยที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันก็หายไปเลยคือตอนนี้หายไปแล้วก็กระทบกับลูกค้าด้วย
อืม อืม
มันผมต้องต้องขอขอขอโทษลูกค้าจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะไปไปแก้ตัวยังไงเพราะว่าเราอยู่ในคุกในเวลานั้น
ครับผมผมถามหนึ่งไม่ ไม่เคยคุยกับคนที่ได้อภัยโทษมันมีมีการมอบเอกสารอะไรติดตัวมาไหมฮะ
ครับ มีครับไม่ใช่เฉพาะอภัยโทษอย่างเดียวนั่นเป็นถึงพ้นโทษทั่วไปเนี่ยเขาก็จะให้จะให้ใบที่แสดงว่าเราไม่ได้เป็นผู้ต้องขังแล้วไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ฮะ
ก็คือเขาเรียกใบบริสุทธิ์
ใบบริสุทธิ์
ครับ
ต้องมันต้องพกติดตัวอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นฮะจริงๆผมก็แค่เก็บเอาไว้ในบ้านเท่านั้นจริงๆว่าจะใส่กรอบด้วยซ้ำไป
ฮะ
ฮะ
ว่าเป็นนายและไม่ได้เป็นนช
ใช่ครับแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่ามันจะมีมันจะมีเงื่อนไขมันจะมีจะมีเหตุผลที่ระบุไปว่าได้รับอภัยโทษเนื่องจากพ้นโทษตามปกติแต่สำหรับผมนี่คือพ้นโทษจากการได้รับพระราชทานอภัยโทษ
อืมมองกลับไปแล้วเนี่ยคิดว่าตนเองนั้นถ้ากลับไปอยู่ที่เดิม ยังคิดที่จะ มีบทบาท เหมือนเดิมอย่างที่ผ่านมาไหม
ผมไม่คิดว่าผมมีบทบาทอะไรนะครับผมผมคิดว่าผมก็เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่ที่มีส่วนร่วมในในประชาธิปไตย
อืม
มีมีความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ในเวลานั้น
ซึ่งทุกคนมี
ใช่
อืม
ซึ่งแต่ว่าเราเองเราโชคร้ายที่เราถูกจับแค่นั้นเองฮะ
อืม กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ควรแก้ไหมฮะ
จริงจริงๆถ้าพูดถึงควรแก้ผมผมคิดว่าควรแก้โดยโดยเฉพาะประเด็นหลักๆประเด็นหลักที่สุดเนี่ยก็คือใครก็ได้ที่สามารถที่จะแจ้งความจับซึ่งวันนี้มันเกิดขึ้นที่ผมรู้สึกสะเทือนใจที่สุดก็คือพี่ชายตัวเองเนี่ยแจ้งจับน้องชายตัวเองเพื่อที่จะ เพื่อที่จะอะไรก็ตามเกี่ยวกับกิจการหรือว่าเป็นเหตุผลอะไรก็ตามส่วนตัวซึ่งมันมันแจ้งจับมันคือมันมันลงลึกไปถึงเรื่องของครอบครัวแล้ว
มัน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 สร้างความแตกแยกแม้กระทั่งในครอบครัว
ใช่
อ่า ต้องแก้ต้องลดโทษไหมคิดว่าโทษมันเยอะไหมมันหนักไปไหม
โทษหนักผมว่าหลังๆนี่เขาก็ลดลงแล้วนะครับคือโดยปกติถ้าถ้าถูกตัดสินมาใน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 ช่วงสามปีก่อนก็จะยกมาหกปีตอนนี้เรทใหม่ก็อยู่ที่ห้าปี
อืม อืม
ฮะคือมันสูงสุดได้สิบห้าปี
ครับแต่ถามตามตรงเอาเอาจริงๆเลยนะ
ครับ ครับ
อ่า หนึ่งหนึ่งสองในกฎหมายหมิ่นเนี่ยกฎหมายนี้เนี่ยควรมีไหม
ผมคิดว่าไม่ควรจะมีฮะ
คือไม่ใช่แค่แก้ควรจะลบทิ้งไปเลย
ควรจะยกไปเลยควรจะยกเลิกไปเลยเพราะว่าจริงๆมันมันไม่สำผมว่ามันมันมันไม่จำเป็นต้องมีอะครับ
อืม
ครับ คือด้วยด้วยหลายๆเหตุผลแต่ว่าขอขออนุญาตไม่ไม่นั่นแล้วกันเพราะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับครับจริงคุณก็แสดงความคิดเห็นได้คุณเป็นเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วที่ออกมาเดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะถามต่อกับหนุ่มเรดนนท์นี่แหละว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันแย่ขนาดไหน แขกรับเชิญของ Daily Dose ในวันนี้นะครับหนุ่มเรดนนท์นะครับคุณธันย์ฐวุฒิ ทวีวโรดมกุลนะครับเข้าไปที่เรือนจำตอนแรกนี่ไปที่ไหนอะเรือนจำไหน
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ฮะ
ครับ
ก็คือคลองเปรมหรือเปล่า
ก็คือยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าคือถ้าถ้าเป็นเรือนจำคลองเปรมเนี่ยจะเป็น คุกที่ จองจำนักโทษที่มีอัตราโทษสูงก็คือสิบห้าปีขึ้นไป
อืม
ครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกหน้าใหม่ๆอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าพิเศษกรุงเทพก่อน
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นโดนกี่ปีนะฮะ
ตอนที่คือที่ตัดสินมาก็คือสิบสามปี
สิบสามปีนะฮะเข้าไปถึงเนี่ยเจออะไรก่อนฮะเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ เข้าไปเข้าไปข้าง
ด่านแรกเนี่ย
ด่านแรกก็ก็โดนโดนจากผู้ต้องขังด้วยกันก่อน
อืม
พอคือมันจะมี list มาว่าใครเนี่ยโดนคดีอะไรมาในวันแรกรับเขาจะมีการคือจดบันทึกข้อมูลเบื้องต้นเราก่อน
ฮะ
ในห้องแรกรับฮะซึ่งซึ่งตรงนี้พอเรารู้ว่าเป็นคดีหมิ่นเขาก็เตรียมตัวจะเก็บยอดเออเก็บยอดคือการทำร้ายนะครับ
คือคนที่รู้คือเจ้าหน้าที่ที่คุมในเรือนจำอยู่เนี่ยเขาจะรู้ว่าคุณเจอคดีหมิ่น
ใช่
นักโทษคนอื่นรู้ไหม
ตอนแรกยังไม่รู้เพราะว่ามันจะอยู่ที่ใบมันจะมีใบก็มีใบส่งตัวจากศาลไปฮะแล้วก็พอพอเข้าเข้าสู่ห้องจำแนกแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าเอ่อเป็นคืนแรกที่เราเข้าไป
ฮะ ฮะ
ก็จะมีการเก็บข้อมูลก่อนนะเพื่อรุ่งเช้าจะได้ไปทำงานรูปพรรณก็คือจำแนกอะไรนี้ฮะ
ครับ ครับ
คือในคืนนั้นเนี่ยก็ก็เกือบจะโดนแต่ว่าก็คือพอเขารู้ว่าเป็นคดีหมิ่นเนี่ยเขาก็เขาก็พูดเลยฮะว่าเฮ้ยคดีอย่างเนี้ยแต่เขาพูดค่อนข้างหยาบนิดนึงบอกคดีอย่างเนี้ยให้ระวังตัวให้ดีนะ
คนที่พูดคือคือเจ้าหน้าที่
เป็นเป็นไม่ใช่อันนี้เป็นนักโทษด้วยกัน
โอเคงั้นแสดงว่านักพอผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนักโทษก็รู้กันหมด
ครับ รู้ครับ
รู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรู้จากเอกสารที่มา
อ๋อคือเขาเขาก็ดูกันได้เหรอฮะ
ดูให้ได้เพราะว่าจะมีเอ่อมีนักโทษที่ทำงานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่คงทำงานไม่ได้เอ้ยทำทำไม่ได้หรอกเพราะมันงานเยอะ
อืม ฮะ
กลางคืนเนี่ยพอพอผมถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพปุ๊บเขาก็จะมีมีนักโทษด้วยกันเนี่ยเป็นการทำประวัติเบื้องต้นก่อน
อ๋อนักโทษช่วยแล้วซึ่งนักโทษเขาก็รู้กันแล้วว่าตอนนั้นคุณเจอคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ใช่
อ่าโอเคหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ย กี่วันฮะถึงจะเจอปัญหาจริงๆกับนักโทษคนอื่นเนี่ย
ก็ประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าในในก่อนที่จะสองอาทิตย์นั่นหมายถึงว่าผมได้ถูกจำแนกไปอีกแดนหนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าแดนหัวหน้าแดนเนี่ยที่เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพวกเรา
สองอาทิตย์ ฮะ หมายความว่าไงเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม
ก็คือเขาฝักใฝ่อีกสีหนึ่ง
อ๋อคือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนที่ดูแลเรือนจำเนี่ย
ใช่
ไม่ชอบเสื้อแดง
ครับ ไม่ชอบเสื้อแดงเลย
แล้วเขาบอกให้รู้ป่ะฮะ
โอ้เขาชัดเจนอยู่แล้วครับ
เฮ้ยผมไม่เข้าใจทำไมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยในเรือนจำเนี่ย
นะ
ทำไมต้องมานั่งชอบหรือไม่ชอบนักโทษคนไหน
ตรงนี้ผมก็ผมก็จริงๆผมก็ไม่เข้าใจจนถึงวันนี้นะครับว่าเออเขาเขาเขาคือเป็นงานบริการประชาชน
อ่า
ฮะงานราชทัณฑ์เนี่ยมันเป็นงานบริการแต่นี่ทำไมเขาถึงใช้อคติใช้ทัศนคติส่วนตัว
อ่า
เอ่อมามาเกี่ยวข้องกับพวกนักโทษด้วย
โอเคในที่สุดเนี่ยคุณเจอเจ้าหน้าที่ที่ถึงขั้นชกต่อย
ครับ
ตัวคุณไหมตัวเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ไม่ไม่ทำเพราะว่าพวกนี้เขาฉลาดพอ
ไม่ทำ เขาไม่ทำโอเค
ฮะเขาเขาเขาฉลาดคือเขาเขาเขาจะรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำหรอกแค่เขา ขยิบตานิดนึงหรือว่าแค่เขาส่งเสียงดังให้เราให้นักโทษทั่วไปรู้เนี่ยนั่นก็คือไฟเขียวแล้วที่จะให้ทำอะไรก็ได้
ฮะ มีนักโทษทั่วไปที่มามาทำร้ายร่างกายคุณหนุ่มเรดนนท์
ฮะ
มีจริงๆนี่เยอะไหมฮะ
จริงๆไม่เยอะจริงๆจริงๆคือมันโดนเฉพาะวันแรกๆที่เข้าไปในแดนแปดแดนนี้เท่านั้น
ฮะ ฮะ
ครับ ก็
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเข้าไปอยู่ในเรือนจำกี่กี่อาทิตย์แล้วนะฮะ
ตอนนั้นก็เข้าไปประมาณเกือบสามอาทิตย์
แล้วซึ่งซึ่งเจอในแดนแปด
ใช่
ที่เขารุมทำร้ายร่างกาย
ใช่
เล่านิดนึงได้ไหมฮะตอนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยคือมันมันเกิดขึ้นอย่างไร
ครับคือต้องกล่าวนิดนึงว่าพอนักโทษทั่วไปจะเข้าไปที่แดนหนึ่งก่อน
ฮะ
ประมาณสองอาทิตย์จะมีการจำแนกจำแนกคือไปตามแดนต่างๆอย่างเช่น พวกที่อายุน้อยนิดนึงก็ไปแดนหนุ่มนะฮะก็คือแดนสองครับคนอายุมากเขาก็จะให้อยู่แดนหนึ่ง
ฮะ
นะพวกที่มีโทษสูงๆเนี่ยฮะอย่างโทษสูงๆหรือว่าเป็นคดีความมั่นคงจะเขาจะให้ไปอยู่ที่แดนแปด
ครับ
ฮะตอนแรกผมก็คิดว่าเออก็คงจะคงจะได้อยู่แดนหนึ่งเพราะว่าคดีเรามันผมเข้าใจด้วยตัวเองว่ามันคงจะไม่ร้ายแรงอะไรปรากฏว่าก็ก็มีใบมีมีมีไฟเขียวให้ย้ายไปที่แดนแปด
อืม อืมอืม
ฮะเพราะว่า หัวหน้าแดนแปดคือในแต่แดนจะมีหัวหน้าควบคุมนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืม
ที่แดนคือพอผมย้ายเข้าไปที่แดนแปดเนี่ยก็ วันแรกก็โดนเลย
อืม
นะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าแดนเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ด่าผมแรงๆฮะว่า
อืม
ไม่รักพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม
ไม่รักสถาบันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเขาด่าอย่างเงี้ยเพื่อให้คนอื่นได้ยิน
ใช่
แล้วนักโทษคนอื่นมันก็เลย
เรียบร้อยฮะ
ไม่พอใจคุณด้วย
ใช่
แล้วก็เลยมารุมทำร้าย
มันเหมือนลูกสมุนนะฮะที่แบบเหมือนกับยืนมีลูกสมุนยืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกทำไมทำอย่างนี้เป็นคนไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บไอ้นี่เรียบร้อยฮะสนองทันที
ฮะฮะ อ่า พอสนองเสร็จ
อืม
อ่าเจ้าหน้าที่ก็ปล่อย
ก็เฉยฮะก็เฉย
อันนี้คือคนที่คุมแดนแปดอยู่
ใช่ครับ
ในเรือนจำเรือนจำพิเศษ
พิเศษกรุงเทพ
อ่า แล้วโอเคครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
ผมโดนในวันแรกเนี่ยโดนสองครั้ง
ฮะ
โดนครั้งที่พอไปพอไปพอไปรายงานตัวที่หน้าแดนปุ๊บก็จะมีเด็กเข้ามาถามก่อนเลยเด็กก็คือเด็กเด็กคือนักโทษด้วยกันเนี่ยแหละฮะตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆที่สักยันต์เต็มตัวนะฮะถามว่าเอ้ยคนไหนคดีหมิ่นวะฮะ
อืมอืม
อ่าเรียบร้อย
อ๋อมันคือคือเป็นบรรยากาศแบบนี้
ใช่
เฉพาะนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองที่โดนอย่างนี้หรือเปล่าคนถาม
เอ่อไม่เชิง
อืม
แต่ว่าจะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันช่วงเวลาที่ตึงเครียดมากนะฮะรัฐบาลสั่งหยุดยาวนะครับแล้วก็บรรยากาศบรรยากาศเวลานั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับพวกเสื้อแดงคือพวกเผาบ้านเผาเมือง
โอเคซึ่งบรรยากาศในเรือนจำก็มีนักโทษที่มองเสื้อแดงอย่างนั้น
ใช่
แล้วพอคุณเข้าไปเหมือนกับว่าคุณก็ไปไป ไปเป็นตัวที่เป็นเหยื่อสังเวย
ใช่
ความเกลียดชังที่เขามีอยู่
ใช่ ใช่
แล้วแล้วต้องทนกับบรรยากาศอย่างนั้นไปสักกี่สัปดาห์มัน
จริงๆทนมาเรื่อยๆฮะทนทนมาจนกระทั่งอากงอากงตายอะครับ
ฮะ
ครับเพราะว่าเออจริงๆมันมันช่วงที่เห็นชัดเจนก็คือช่วงที่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
อ่า
ฮะเจ้าหน้าที่คนนี้ที่ว่านี้ฮะเขาก็เริ่มเริ่มมีการปรับตัวแต่ก็ยังตึงๆกับเรายังเรียกเราว่าไอ้หมิ่นไอ้หมิ่นอยู่เจอหน้าก็เรียกไอ้หมิ่นไอ้หมิ่น
อ๋อ อ๋อ นี่คือชื่อเล่นที่เขาเรียกในในคุก
ใช่ ใช่
อ่าพอเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
คือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ย
ครับ
ท่าทีเขาดีขึ้นเหรอฮะ
เขาคือเขาดีขึ้นที่เขาไม่คือไม่ไม่ตั้งใจจะเล่นงานเรามากขึ้นซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเอะอะไรก็ผิดหมดทำอะไรก็ไม่ได้อย่างเช่นอย่างวิกเตอร์บุชเนี่ยที่เป็นชาวที่เป็น
อ่า อืม
นักโทษรัสเซียนะฮะก็เราก็สนิทกันทีนี้ในนั้นเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีล่ามเราก็เข้าไปเป็นล่ามแปลให้เขาฮะพอเข้าไปที่ห้องเขาเขาก็บอกมึงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือคือเข้าใกล้ไม่ได้
รัสเซีย อ๋อ ครับครับก็คือเขาเขาเขาก็ยังไม่ไม่ไม่ต้อนรับดีอยู่คืออ่ามองในภาพรวมเนี่ยอยากจะเห็นอะไร
ครับ
ในเรือนจำเอาเฉพาะที่นี่นะฮะที่เข้าไปเนี่ย ที่ดีขึ้นอยากจะอยากอยากจะให้เขาทำอะไรให้ดีขึ้นตอนนี้ให้ให้ปรับตรงไหน
ความจริง ผมผมว่าวันนี้วันนี้พอรัฐบาลนี้เข้ามาแล้วก็พวกเสื้อแดงเนี่ยได้ได้แสดงอะไรให้เขาเห็นว่าพวกเราเป็นปัญญาชนเราเป็นเสรีชน ผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็มีการปรับปรับตัวมากขึ้นนะมีการให้เกียรติพวกเรามากขึ้น
อืม อืม
ผมว่ามีส่วนน้อยที่ยังเป็นหัวเก่าแบบแบบ คนที่ทำร้ายผม
ฮะ
ฮะสิ่งสิ่งสิ่งที่อยากมองเห็นก็คือความเท่าเทียมกันฮะ
อย่างน้อยคือในเรือนจำเนี่ย
ครับ
คุณเจอคดีอะไรมาคือไม่ใช่ถึงเวลาเข้าไปแล้วถูกรุมกระทืบ
ใช่
คือไม่ไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ซึ่งเราเห็นเราเห็นมากๆอยู่แล้วว่าเอออย่างคดีทางเพศอย่างเงี้ยเข้าไปผิดถูกไม่รู้เก็บยอดไว้ก่อน
อ๋อคดีอื่นอย่างเช่นคดีข่มขืน
คดีข่มขืนคดีทำร้ายบิดามารดา
พวกนี้ถูกทำร้ายร่างกายด้วยฮะ
ใช่พวกนี้สามารถที่จะทำร้ายได้เลยโดยที่แบบเอออาจจะเอาพอเหมาะพอควร
แล้วมันมีนักโทษประจำเรือนจำที่เป็นกลุ่มมีอิทธิพลอยู่
ครับ
แล้วพวกนี้จะคอยทำร้ายร่างกายคนอื่น
พวกนี้คือเขาถือว่าเป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ระบายความรู้สึกกับใคร
ใช่ อาจจะไม่แค้นอาจอาจจะไม่ได้แค้นได้เป็นการส่วนตัวแต่พอมีอารมณ์ร่วมอย่างเงี้ยเขาเขาก็เขาก็สามารถที่จะทำได้เป็นการระบายอารมณ์
อืม ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณธันย์ฐวุฒิ ทวีวโรดมกุลนะครับหรือหนุ่มเรดนนท์เดี๋ยวกลับมาคุยกับเขากันต่อนะครับนี่คือรายการ The Daily Dose ครับ กลับมาสู่รายการ The Daily Dose นะครับมีที่โดนหนักกว่ากว่าคุณหนุ่มเรดนนท์ไหมฮะ
มีครับคือคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่ที่โดนหนักที่สุดเนี่ยผมยกให้สุริยันกกเปือยซึ่งเป็นคดีขู่วางระเบิด
ฮะแล้วเขาอยู่ที่อยู่ในเรือนจำอยู่ป่ะฮะ
ฮะ อยู่ไม่ให้ตอนนี้ออกไปนานแล้วออกมาพร้อมกับคุณสุชาตินาคบางไทรได้รับอภัยโทษธรรมดาออกมา
อ๋อขออภัยโทษแล้วโดนขนาดไหนอะ
อันนี้โดนโดนโดนกระทืบแบบไม่ไม่เหลือเลยฮะตานี่เลือดออกทั้งสองข้างแล้วก็หูดับคือเขาจะใช้เขาเรียก เนี่ยฮะตีตีที่หูเนี่ยฮะสองข้างแรงๆเลยนะครับแล้วก็คือมันจะทำให้แก้วหูน่าจะมีปัญหา
อ่า อันนี้ในแดน
แปด
แดนแปด
แปดแปดเลยครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่คุมแดนแปดมีอยู่กี่คนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ประมาณสิบประมาณสิบกว่าคนสิบกว่าคน
แล้วในสิบคนเนี้ย
ฮะ
ที่มีส่วนร่วมในการปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยทั้งหมดสิบคนเลยเปล่า
ครับ ไม่ไม่ไม่เจ้าก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจพวกเราเหมือนกันแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเฮดก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือคนคนที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าเออเป็นหัวหน้าฝ่าย
อ่า ซึ่ง
หัวหน้าฝ่ายที่ควบคุมที่แดนแปดซึ่งดูแลหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยคือคนไหนที่จะหือจะอะไรเงี้ยทำไม่ได้หรอก
ซึ่งหัวหน้าแดนแปดยังอยู่นะเข้าใจว่ายังอยู่
ทุกนี้ทุกวันทุกคนปัจจุบันนี้ไม่ใช่แต่ว่าคือเขาเขาถูกย้ายไปที่อื่นแล้วแต่ว่ายังยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในในในกรมราชทัณฑ์อยู่
อ๋อ อ๋อโอเคเพราะจริงๆแล้วนี้ทางหน่วยงานของกรมราชทัณฑ์สามารถไปไปดำเนินการจัดการตรวจสอบต่อได้นะฮะเพราะว่าเขาก็คงจะรู้อยู่ว่าเป็นใคร
ตรวจสอบได้ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ ปัญหาในเรือนจำเนี่ยมันมันคือมันมีความกดขี่กันเยอะ
ครับ
ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนักโทษมันก็กดขี่กันได้ แต่ที่คุณบอกผมคือมันเหมือนเป็นโครงสร้าง
ครับ
มันเป็นระบบข้างในอะหรือยังไงฮะ
มันเป็นวัฒนธรรมที่มันมันเป็นมาตั้งตั้งนานแล้วผมว่าคือคนที่อยู่ในคุกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้ามาออกมาสู่สังคมแล้วผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเออสังคมรับไม่ได้
อืมมันยังเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่ามันเหมือนว่ามันแบ่งเป็นชนชั้นยังไงอะ
ฮะ คือเวลาเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยคือถ้าถ้าวันนี้เราเราเจอ ข้าราชการไม่ว่าจะเป็น ซี เจ็ด ซี แปด เราเราสามารถคุยกันแบบนี้ได้
อืม
คุยกันแบบอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเป็นในคุกเนี่ยก็คือคุณจะต้องนั่งพื้นคานเข่าเข้าไปคุยกับเขายืนค้ำหัวไม่ได้คือคือค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับเป็นศักดินาอีกชั้นหนึ่ง
คือทั้งทั้งที่เขาเป็นเพียงข้าราชการ ที่ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
ใช่
ระดับโอ้โหอธิบดีปลัดอะไร
ใช่
อ่าแต่ว่าเขาทรีตนักโทษเหมือนเป็นเป็นทาส
ใช่เพราะเพราะว่าอำนาจที่ที่มีอยู่ในคุกเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้กับพวกเรา
อืม อ่าหน่วยงานของกรมราชทัณฑ์เนี่ยหรือคนนอกเคยเข้าไปดูบ้างไหมตอนนั้นที่อยู่เนี่ยเข้าไปดูบ้างไหม
เคยเคยฮะแต่คือเวลาคือเคยหมายถึงว่าเวลาเข้ามาทีนึงเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมกันก่อนมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจู่โจมเข้ามาเลยมันก็จะได้เห็นอะไรจริงๆใช่ไหมครับแต่นี่คือจะต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนไม่ว่าจะเป็นคณะไหนเข้ามาก็ตาม
อืม
ก็จะมีการจัดเขาเรียกจัดฉากว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในในหน่วยงานราชการอยู่แล้ว
อืมอืม ครับผมเคยไปดูเฉพาะเรือนจำชั่วคราวที่หลักสี่
ครับ หลักสี่ครับ
นะครับแต่ที่นั่นก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเทียบกับที่อื่นนะแน่นอนเทียบกับที่คลองเปรมนี่ ก็เป็นหนึ่งในเรือนจำที่เขาบอกว่าแย่ที่สุดในเอเชีย ตอนนี้อยากเห็นอะไรจากจากรัฐบาล ออกมาแล้วเนี่ยผมก็ก็มีสิทธิ์พูดแล้วเนี่ยอยากเห็นอะไรจากรัฐบาลในการช่วยเหลือนักโทษเลย
วันนี้ที่ที่ผมว่าเป็นประเด็นหลักที่สุดก็คือในเรื่องของการ ช่วยให้มีการพระราชทานอภัยโทษประจำปีนะครับ
อืม
อยากให้มีสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเราอยู่กันเราอยู่กันแออัดมากๆฮะแล้วบางคดี
อืม
ด้วยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้จับจับนักจับผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเข้าไปเอ่อมันคือมีแต่จับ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 อย่างเดียวแล้วไม่ให้ประกันตัวบางทีโดนคดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จับเข้าไปซึ่งเป็นภาระให้กับกระทรวงให้กับกรมราชทัณฑ์
อืม อืม
ซึ่งเราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ที่จะต้องดูแลคนเยอะๆวันนี้นักโทษทั่วประเทศเนี่ยมีประมาณ สามแสน คนนะครับแล้วก็อยู่กันหนาแน่นอัดนอนนอนแทบจะต้องขี่คอกันนอนแล้วเวลานี้
ฮะ อืม
อาหารการกินอะไรก็ลำบากวันนี้ที่ผมอยากจะพูดแทนนักโทษทุกคนไม่ใช่เฉพาะนักโทษแสดงนะครับก็คืออยากให้รัฐบาลช่วยผลักดันเรื่องของการพระราชพระราชทานอภัยโทษในวาระสำคัญตอนปลายปีนี้
อืม อืม
ครับสักครั้งหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เชื่อว่ารัฐบาลน่าจะน่าจะช่วยได้บ้าง
ครับ
นิรโทษกรรมให้กับนักโทษการเมืองที่ในสภาเขาจะเปิดประเด็นนี้อยู่เนี่ยอันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
ครับ ครับ ผมเห็นด้วยให้มีการนิรโทษกรรมแต่ผมไม่เห็นด้วยผมไม่รู้ว่ามีฉบับไหนที่ที่ที่จะโดนหรือว่าที่ถูกต้องที่สุดแต่ฉบับไหนก็ได้ผมยืนยันว่าฉบับไหนก็ได้ถ้าเอาคนที่อยู่ในคุกเวลาเนี้ยออกไปก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
ฮะผมไม่รู้ว่าจะต้องไปนิรโทษกรรมคนที่ประกันตัวออกไปแล้วอะไรยังไงตรงตรงนี้ผมผมไม่ทราบแต่เพื่อนๆผมที่อยู่ที่พิเศษกรุงเทพยี่สิบกว่าคนแล้วก็ที่เรือนเอ่อที่พิเศษที่เรือนจำหลักสี่แล้วก็พิเศษกรุงเทพเนี่ยคืออยากให้รวมหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับเพราะว่าคือวันนี้เห็นมาถกกันว่าไม่ไม่ให้หนึ่งร้อยสิบสอง
อืมอืม
ซึ่งแบบไม่ใช่คดีการเมือง
เข้าใจว่ามันไม่ครอบคลุมถึงหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
แต่ว่าคุณกำลังบอกว่าควรจะทำอย่างนั้นด้วยคุณ
ผมผมอยากจะอยากจะให้เห็นใจพวกเราบ้างอย่างกรณีประชาชนคนธรรมดาที่เขาถูกฟ้องร้องเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเออเราก็ถูกตาหน้าจากสังคมแล้วว่าเป็นคนไม่ดี
อืม
ฮะก็อยากให้ให้พระให้พรบชุดเนี้ยหรือนิรโทษกรรมตรงนี้เนี่ยครอบคลุมถึงพวกเราที่อยู่ในคุกก่อนเป็นอันดับแรก
อืม อืมครับ
ครับ
ปกติก่อนบอกผมได้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยก่อนปีสี่เก้านะ
ครับ
เลือกเวลาเลือกตั้งเนี่ยไปเลือกตลอดไหม
ไม่ ผมบอกผมเป็นผมผมไม่ใช่เป็นคนที่ประชาธิปไตยจ๋าหรอกฮะเรารู้เราชอบผมว่าผมว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ผมไปเลือกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
อ้าว ในช่วงไหนฮะ
ในช่วงพักเอ่อเลือกไทยรักไทยเหรอครับเลือกครั้งเดียว
ตอนรอบรอบแรกใช่ไหม
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกโอเคโอเคก็พยายามจะถามอยู่ว่าตกลงแล้วสนับสนุนพรรคไหนแต่ว่าก็สนับสนุนให้นิรโทษ
แน่นอน
นะครับเอาคนที่ในเรือนจำออกมาก่อนนะครับแล้วก็ให้แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองนะครับขอบคุณมากนะครับหนุ่มเรดนนท์นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูผลงานในโซเชียลมีเดียต่อไปแต่แต่ว่า ทั้งหมดนี้ก็พูดถึงเรื่องของที่ กรมราชทัณฑ์ควรที่จะ ปฏิรูปนะฮะองค์กรที่อยู่ภายใต้การปกครองของตนเองอย่างไรอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากนะครับเข้าไปดูว่าเออการทรีทเมนต์นักโทษนั้นเป็นอย่างไรขอบคุณมากครับ
ครับ
นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เข้ามาอาศัย
I think what we're seeing is